สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นกจะมาบอกประโยชน์ของใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักที่เรารู้จักกันแล้วก็นำมาใส่ในอาหารหลายๆอย่างได้ มารู้ประโยชน์ของเขานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ให้พลังงานและสารอาหารที่มีประโยชน์ หากรับประทานใบแมงลักร้อยกรัม จะได้รับพลังงาน สามสิบสอง แคลอรี่ พร้อมกับสารอาหารที่มีประโยชน์มากมาย อาทิ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไฟเบอร์ วิตามิน เอ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม วิตามินซี แคลเซียม ฟอสฟอรัส และธาตุเหล็ก สอง ช่วยบำรุงผิวพรรณให้มีสุขภาพดี ในใบแมงลักมีวิตามินที่ช่วยบำรุงผิวพรรณให้มีสุขภาพดีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี สาม และวิตามินซีที่ต่างก็มีคุณสมบัติช่วยให้ผิวพรรณมีความชุ่มชื้นดูกระจ่างใส และช่วยลดริ้วรอยก่อนวัยอันควร โดยใบแมงลัก หนึ่งร้อย กรัม จะมีวิตามินซีมากถึง เจ็ดสิบแปด มิลลิกรัม สาม บำรุงเลือด ป้องกันโรคโลหิตจาง ใบแมงลักมีธาตุเหล็กจึงมีส่วนช่วยในการบำรุงเลือด และป้องกันโรคโลหิตจาง โดยหากรับประทานใบแมงลักปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม จะได้รับธาตุเหล็ก สี่จุดเก้า มิลลิกรัม เหมาะกับการนำมาทำอาหารสำหรับผู้ที่มีอาการขาดธาตุเหล็ก สี่ บำรุงสายตาป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อม เนื่องจากใบแมงลัก หนึ่งร้อย กรัม มีวิตามิน เอ มากถึง สิบจุดหก กรัม จึงทำให้ใบแมงลักมีคุณสมบัติในการบำรุงสายตา ช่วยให้มองเห็นทั้งกลางวันและกลางคืนได้ดี นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันความเสื่อมของเซลล์ประสาทตา ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุได้อีกด้วย ห้า มีแคลเซียมช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน นอกจากวิตามิน เอ แล้วใบแมงลักยังมีแร่ธาตุต่างๆ อย่างเช่นแคลเซียมสูงอีกด้วย โดยในใบแมงลัก หนึ่งร้อย กรัม จะมีแคลเซียมมากถึง สามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม จึงมีสรรพคุณช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน เหมาะกับผู้สูงอายุที่มีความสามารถในการดูดซึมแคลเซียมลดลง และสภาพกระดูกไม่แข็งแรง หก ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานปกติ ใบแมงลักก็เหมือนกับผักทั่วไปที่มีเส้นใยหรือไฟเบอร์สูง ทำให้เมื่อรับประทานเข้าไปแล้วจะช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น ถ่ายอุจจาระได้ง่าย ลดการหมักหมมของเสียในลำไส้และลดโอกาสดูดซับสารพิษจากของเสียกลับเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งทำให้ความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้ลดลงตามไปด้วย คนไทยนำใบแมงลักมาประกอบอาหารหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นห่อหมก แกงเลียง แกงอ่อม แกงคั่ว ขนมจีนน้ำยา และอีกหลากหลายเมนูค่ะ คลิปนี้นำประโยชน์ของใบแมงลักมาฝากกัน หวังว่าเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ